สวัสดีค่ะพบกับ Penny Channel วันนี้เราอยู่ใน map Brookhaven น่าสนุก เอ๊ะ เลิกขนาดดีอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านใหม่นะคะ ทางไหนเนี่ยทางไหน ทางนี้ด้วย บ้านมีหลายหลัง เดี๋ยวไปหาดูก่อนนะ เอาหลังนี้ดีกว่า เอาหลังไหนดี หลังนี้ดีกว่าสวย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยูทูบเบอร์ก่อน เพราะตอนนี้กำลังอัดคลิป เนม ก็เป็น กัน ใช่ แนว โอเค ห้องนี้เป็นห้องนอน เดี๋ยวเปลี่ยนสีบ้านหน่อยดีกว่า โอ้สีชมพูแป๋นแหลน เอ๊ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนเหมือนกัน ตรงนี้เป็นเสื้อผ้า อุ๊ย <laughs> มีที่ซักผ้าด้วย อันนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าอันนี้ใส่ด้านบน อ๋อ ใส่ด้านบน อุ๊ย ตู้เซฟ เงินเพียบ โอ้ รวยเลย เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเผื่อมีคนมาปล้น ห้องนี้เป็นห้องน้ำ โอ้โห อุปกรณ์พร้อมแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวล้างมือก่อน เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ลองดูสิ มีเตียงเด็ก ฮะ โอ้ มีเด็กละ โอ้โห ห้องกินข้าวก็หรูนะเนี่ย มีตู้เย็น มีเตาอบแต่ไม่มีอะไร แล้วก็มีกล้วยกับแอปเปิ้ล แค่นี้ โอ้ เอ๊ะเมื่อกี้มันเห็นอะไรบางอย่าง ช็อกโกแลต โห ชอบช็อกโกแลตมากเลย นั่งดูทีวีดีกว่า โหนั่งสบายเลย นั่งสบายเลยอ่ะ อ่านหนังสือด้วยดีกว่าอ้าวแล้วทำไมหนังสือมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวใหม่ ก็ยังเหมือนเดิม ทำไงดีทำไงดี เอ๊ะเปิดไฟเปิดตรงนี้ วู้ อุ่น เดี๋ยวปิดก่อน บ้านเราน้ำจะท่วมไหมเนี่ยฝนตก โคนด้านนอกก็ท่วม ทำไมดีเอ๊ะตรงนี้เป็น ห้องน้ำเหมือนกันแต่เป็นห้องน้ำแบบอีกแบบหนึ่งเหรอ ตรงนี้ อ๋อมาดูแล้ว ตู้อะไรอะ ตู้เปิดไม่ได้ <laughs> เข้าไม่ได้ เอ๊ะ ไม่มีเสียงแล้วเอาไปดูหน่อย โอ้สว่างเกลี้ยงเดี๋ยวหารถ คันสวยๆหน่อย คันไหนดีนี่คันที่เราเพิ่งไปเก็บลูกอมมาเสียแพงหาไม่เจอ อุ๊บโอเดี๋ยวจะไปเชิญข้างหน้า ไปหาอะไรกินดีกว่า นี่ไงตรงนี้ ตรงนี้แหละ บ้านเนี้ย เอ๊ะ ลืมเลยต้องกลับไปกินข้าว เอ๊ะ ทำไมเตามันเป็นแบบนี้ อะไร โหเช็ดโต๊ะแบบนี้เลยเหรอ น้ำเป๊ปซี่มีไหมเนี่ย Oh my gosh มันตก ยังไงเยอะ จากโอเพ่น ไม่จุดนี้สิ นั่งแบบนี้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราลบบ้านแล้วไปเอาโรงแรมดีกว่า นี่โรงแรมตรงนี้ดุมาก ไหนลองสักบ้านสิ สวยนี่แต่ทำไมมันขาวเยอะจังเลยนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นสีชมพูนิดๆดีกว่า ขาวมันไม่ชอบมันไม่มีสีสัน ลืมเลย ลืมล้างอย่างหนึ่งลืมล้าง เมื่อกี้ตัวหาย แอปเปิลก็หายอีกโอเค ทำไงดี ล้าง ล้างล้างล้างแอปเปิล มากินอะไรตอนนี้ ล้างนี่ด้วยกล้วย เฮ้อ โอเค เดี๋ยวอาบน้ำ <laughs> ออกไปข้างนอกตัวเหม็นมาก ตรงนี้อะไรอ่ะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นี่อะไร หมาหมาหมากับกบ ตรงนี้มีดอกไม้ ตรงนี้ก็มีเก้าอี้ มีน้ำ2 ขวด มีทีวีเหมือนโรงแรมจริงๆเลย โอ๊ยน่ารัก ไปดูอย่างอื่นกว่า แบบนี้น่าสนใจนะเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดี นี่ก็ไม่ดีโหอันนี้แหละสุดยอด ออกไปยังไง วาร์ปกลับก็ได้ รถมีรถสุดพิเศษไหมนี่ก็รถอีกคันหนึ่งที่อุตส่าห์เก็บลูกอมมาแต่หาไม่เจอ รถเราโอ้ โหเกือบชน เฮ้บ ไปไหนดีอ่ะ ไปทะเลดีไหมเนี่ย ไปทางไหนกันดี ลองกลับไปทางนี้อีกทีสิ โอ้โห ขอนิดนึง ตกลำคลอง ตกลำคลองตกลำคลองอ่ะ ขอรถใหม่ เอารถแบบไหนดีเอาเป็นรถแบบนี้เท่ๆเอ๊ะทำไมขับไม่ได้นี่ไงขับได้แล้ว เกือบชนบ้านเขา ไปไหนเดีย เดี๋ยวเกือบชนคนเลย ไปทางนี้ดีกว่า ทางอื่นมีเยอะแยะ นี่มันโรงเรียนที่เราดูใน ทีวีไม่ใช่เหรอ อุ๊บ เจอสไลเดอร์ เดี๋ยวไปเล่นสักหน่อย เล่นสไลเดอร์ หน้าทิ่ม หน้าทิ่มอ่ะ ขออีกทีก็แล้วกัน อึ๊บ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  เย้ มาแล้ว อันนี้คืออะไร ไหนลองดูบ้างสิ ตลกอ่ะ คืออะไรอ่ะ มาทางนี้ ทางนี้ ลงมา เล่น สนุก เอ๊ะ เรากลับมาที่เดิมทำไม เดี๋ยวไปแวะซื้อไอศครีมก่อน มี Robux ไหมก็ไม่รู้ <laughs> เอ๊ะ นี่เอารถนี้ดีไหม ไม่เอาดีกว่า เอารถแลมโบ รถแลมโบ อ้าวทำไมได้รถบับเบิ้ลกลับมา นี่ แลมโบอร่อย เล็บละ เราไม่ได้มาทำเล็บ เรามาทำสีผม ผมสีดำ ฮึบ โอเค โอ้ Brookhaven อพาร์ตเมนต์ไหนดูซิ โอ้ มีให้สร้างบ้านด้วย บ้านไหน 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 นี่เดี๋ยวก่อน เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน ล็อกประตู ไหนตู้เซฟอ๋อตู้เซฟอยู่ตรงนี้ เงินเท่าเดิมเลย3กระปุก 3,000 บาท ห้องน้ำมี ก็ลงมาอาบน้ำทำไม ผ้าก็หยิบไม่ได้คืออะไร เดี๋ยวนั่งดู YouTube ดีกว่า โอ้จิ้งจอก จิ้งจอกจิ้งจอก น่ารัก อุ๊บฝนตก ฝนตก ว้าฝนตก ออกไม่ได้ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนดีกว่าเอาชุดใหม่ดีกว่าชุดนี้ใส่มาวันหนึ่ง ชุดนี้ดีไหมนะหรือว่าชุดนี้ ดีไปอ่ะ เอาดีน้อยหน่อย แบบนี้ไหม ไม่ค่อยดีอ่ะ แบบนี้ น่ารักอ่ะ มีอะไรใหม่ๆมั้ย ใครมาอยู่ในบ้านอ่ะ ก็ไม่มีใคร เดี๋ยวจับตามองก่อน เอาชุดนี้ด้วยมีกระเป๋าคิตตี้น่ารักด้วย มีเสื้อสปอนบ๊อบด้วยอ่ะ ชุดนี้ดีไหมนะ ไม่ค่อยดี ชุดนี้แหละ น่ารักสุด กางเกงเอาเป็นกางเกงนี้ดีไหม ไม่เอา แบบนี้ ไม่เอาแบบนี้ ไม่เอาโป๊ไป แบบนี้แหละ ออกประตูไม่ได้